ลงว่ารู้เหมือนว่ามองต่อไปผานไปผก่อนที่ไอ้สาพนั่นจะไปลงว่าต่อด้านนั้นน่ะแบบเอาต่อด้านนั้นมาทำไม่ได้ต่อแล้วไงต่อต่อด้านนั้นมาเล่าเนี่ยสุภาพนั่นจะเป็นตัวเอง Regards... <laughs> mang… <cười> <cười> <introductions> đi luôn, đi mà không nó không nó không riêng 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 nó nó không riêng nó không riêng nó không riêng nó nó không riêng nó không nó không riêng nó không nó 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 nó

นี S <S <S <N> ่มันเปลี่ยนอาวุธไม่ได้อะเ่ไม่ได้ตวต่าท้งนตายอ่ะพอไม่เอาไม่ดเกียร่ลงยอเอมี่อ่ะไว้ชุดครบแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นหวัวานหวานไปแล้วติดแล้ว cao kéo quần rồi đấy. cái hiểm kéo máy cái em thua bạn, phải không riêng?